เด็กรักกันเด็กรักการออมนะครับ นี่ ที่จริงเขาทำทุกวันแหละ อือฮึแต่วันนี้แม่เพิ่ง
เป็นใบ้เหรอ
นึกจะถ่ายภาพนึกจะถ่ายคลิป <laughs> อ่าพี่มองรักการออมนะลูก เหรียญนี้หยอดประมาณสิบนาทีแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ยังไม่ลง
เป่านกหวีดนี้ถ้าคุณไม่สบายใจ
พี่มองหยอดได้ไหมอ่ะ เนี่ยเขาทำอย่างนี้ ใครเขาเอาค้างไว้ตรงนั้นนะลูก อ่ะ ลองอีกทีดิ จะไปกดแรงๆมันก็ไม่เข้าดิ พี่มองให้มันเข้าช่อง อ่ะ เนี่ย นี่ทำอย่างนี้ อือฮึ นี่พี่มองต้องให้มันตรงๆดิ นี่ <laughs>